แรงมากเสียใจเลย
เล่นเป็นบอทจริงๆค่ะ
สวยไปเล่นเกมก่อนนะแม่
ก็ต้องเข้าใจนะลูกนะ ก็ต้องยอมรับตัวเองว่าเออ บอทจริง ซี่เกม damage ศูนย์
ผมไม่ใช่บทผมเป็นคน
damage ศูนย์
ไปเล่นเกมก่อนนะแม่
บอทบอ บอทบอที่นี่เอาซี่เกม damage ศูนย์มันบอทบอ
อยู่อยู่ข้างบนสามตัวครับ
โอเค โอเคค่ะโอ้ยโอ้ยตรงนี้มาแล้ว
ถ้าจังสีก็ด่าโลด
โอ้ยแกไปเลย ยิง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 โอ้ยไม่เป็นไร
หลังหลัง
ไม่เป็นไร
หลังมา
วันนี้มารับการวีนฉ่ำฉ่ำจากแม่
นะคะ
เสียงเปลี่ยนเลยนะ เสียงออนทันทีค่ะ เอิบห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า เสียงเปลี่ยนแอปแบล
มันวิ่งไปแล้วนะ
ไม่เป็นไรนะฮะห้าหมื่น
ผมครับผม กำลังไปช่วย
อุ้ย
ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เยอะมากเลยอ่ะ
อยู่ข้างบนครับอยู่ข้างบน
เสียงแม่ก็เปลี่ยนไวริงริง
เอ้ย ตรงนี้จ้าตรงนี้เจ็บแล้ว
เสียงหนึ่งร้อยแปด
ตรงนี้เจ็บแล้วค่ะ
โทษทีครับ
โอ้โห เกินไป
ไม่เป็นไรจ้า ไม่เป็นไร